สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โป่งแยงแม่ริมนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างกันนะคะ อันนี้เป็นโซนร้านกาแฟนะคะ อันนี้เราจะมาซื้อตั๋วเครื่องเล่นกันนะคะ
ตอนนี้ coaster ใช่ อ่าสี่เหรียญ
นี่
คนละเหรียญนะคะ
โอ้โหเนี่ย
coaster อยู่ซ้ายมือออกไป
เราจะเล่น coaster กันนะคะ
เดี๋ยวไปโตไฟก็ได้ครับ
หกแปดศูนย์ค่ะ
นี่นะคะได้เหรียญมาแล้ว <laughs> เราจะไปเล่น coaster นะคะ ไปเลย นี่นะคะ หยอดเหรียญ
รอสามวินะคะ
โอเค หนึ่งคนนะคะ อ๋อ มันเป็นแบบคันใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือนั่งคนเดียวนะคะ
ขาวเลยนะคะเป็นคิวแรกเลยนะคะ
นั่งอย่างนี้เหรอคะ หรือว่าไงเอ่ย นะคะ คาดเบลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
นี่
ไม่ได้ครับแค่รอก่อน
เราจะไปแล้วนะคะ อ๋อ ต้องรอเวลาก่อนใช่ไหมคะ
โอเคครับไปได้นะครับ
ไปยังไงอะคะ
ดันไปข้างหน้าดันให้สุดนะครับระวังหมวกด้วยครับดันแบบนี้ตลอดเวลา
คืออะไรนะ ระวังอะไรนะ
ดันแบบระวังหมวกครับหมวก
คืออะไรหรอ
เอา ระวังหมวกครับนี่หมวก
อ๋อหมวก อ๋อโอเคค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ให้หลายลูก
ว้าว ว้าว ไม่เสียว เล่นเอง เล่นเองค่ะ เจอติดอีกแล้วนะคะ นี่ ช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงที่ slow แล้วนะคะ เพราะว่า เราไป adventure มาแล้วเนาะ ขาขึ้นก็จะ slow แล้วค่ะ เมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องนิดนึงนะคะ แล้วทีนี้ทาง ทางนี้ก็ให้เราเล่นใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเรารอคิวนะคะ นี่ เดี๋ยวเรารอเล่นอีกหนึ่งรอบนะคะ นี้เรามาเล่นเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ
ระวังโทรศัพท์ด้วยครับระวังโทรศัพท์ระวังหมวก
ระวังหมวกค่ะ
หมวก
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 ใช่
หมวก
หมวก
โอเค
เดี๋ยวเราเตรียมตัว
ไปได้ครับ ดันให้สุด
ต่อรอบที่สองกันนะคะ
เจ้า
อันนี้มันหยุดเองใช่ไหมคะ
อันนี้หยุดเองครับ ตอนนี้หยุดเอง แต่เวลาผมให้ไปมาหยุดเองนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
หมวก
ผม
หมวก <laughs> Let's go
เชื่อนะครับดันให้สุด
อ้าวไม่ไปเหรอ โอเค Let's go นะคะ ไปแล้ว วิ่ง ลดความเร็วนะคะตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ถึงเขตลดความเร็วนะคะ หายใจ หายใจไม่ทัน แป๊บนึงนะมันสโลว์เองอะค่ะตรงนี้ค่ะ นี่นะคะให้ดู ไปต่อแล้วค่ะ จริงๆมันก็สนุกเหมือนกันนะคะ ตื่นเต้นดี <laughs> นี่ตรงนี้มีชิงช้าด้วยนะคะ เห็นเปล่า ตรง ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ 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 <laughs> นี่แหละ ใช่ นี่ไง เป็นชิงช้านะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ เย็นๆ ไม่ร้อนเลย กิจกรรมด้านบนนะคะ บ๊ายบาย พนักงานที่นี่น่ารักมากเลยนะคะ รู้สึกว่าไปจุดไหนๆก็มีพนักงาน คือพนักงานเป็นกันเองมากเลยอ่ะ รู้สึกว่ามาเที่ยวครั้งแรกแล้วแฮปปี้ค่ะ อาจจะมาเที่ยวอีกนะ จะขึ้นแล้วนะคะ นี่เห็นวิวน้ำตกไหม อืม ถึงแล้วนะคะ ว้าว ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไปค่ะ